อ่ะ ถ้าใครนะคะอ่านแล้วนะ เรามาทบทวนกันอีกสักรอบนึง แต่ถ้าน้องคนไหนยังไม่อ่านก็เปิดคลิปครูฟังไปด้วยก็นะคะนะ เออ ทวนก่อนสอบแล้วกันจ้านะคะ โคลงโลกนิตินะคะนะ สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศรนะคะ จากตรงนี้นะ นะคะ จากโคลงนะคะนะ จากโคลงเนี่ยนะคะนะ คันโลงโคลงโลกนิติ คันโลงโลกนิตินี้ นมนาน มีแต่โบราณกาลเก่าพร้อง เป็นสุภาษิตสารสอนจิต กลดัง สร้อยสอดคล้อง เวี่ยว่ายในกัน จากโครงที่ครูอ่านสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาสอนและให้คติเตือนใจ ข้างต้นเรียกว่าโลกนิตินะคะ โครงโลกนิตินะ แต่งไว้เป็นโครงสี่สุภาพ มีที่มาจากคัมภีร์ต่างๆของอินเดียโบราณ ต่อมาในรัชกาลที่สามอะค่ะ รัชกาลที่สามนะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรวิหาร ตั้งแต่พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเองค่ะ และก็มีพระราชประสงค์ให้จารึกสุภาษิตคำสอนลงบนแผ่นศิลาภายในวัดเชตุพน เพื่อให้ผู้คนจดจำข้อคิดที่ดีงาม และนำไปปฏิบัติให้เกิดผล พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กระหม่อมเนี่ยค่ะ ให้สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยทรงชำระนะคะ ชง อ่า ทรง ทรงนะ ทรงชำระโคลงโลกนิติสำนวนเก่าแล้วจารึกไว้ที่พระเชตุพน ก็คือเหมือนให้ตรวจทานอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พร้อมทั้งบันทึกไว้ในสมุดไทยด้วยนะคะ นะ นะคะ อ่ะ ก็จะมีนะคะ อ่ะ โครงเนี่ยนะคะ โลกนิติเนี่ยนะคะ นะ ทำไมเอ่ย นะ ก็จะมี อ่า พระราชประสงค์ให้จารึกไว้บนแผ่นศิลาภายในวัดพระเชตุพนนะคะ ก็จะมีตรงที่ศาลาทิศพระมณฑปวัดพระเชตุพนนะคะ ซึ่งมีศิลาจารึกโครงโลกนิติอยู่นั่นแหละ ประดับไว้ด้านนอกศาลาทิศนั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็รวมถึงนะคะ บันทึกไว้ในไหน สมุดไทย เราก็จะเรียกว่าโคลงโลกนิติฉบับสมุดไทยนั่นเองนะ จะพูดถึงคำสอนเนี่ยในโคลงโลกนิตินะ โคลงโลกนิติฉบับที่สมเด็จกรมพระยาเดชาติศรเนี่ยทรงชำระนะคะ มีทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบสาม บท เป็นคำสอนที่ให้ข้อคิดเตือนใจ และให้ข้อแนะนำที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคนในสังคมอะค่ะ มุ่งสอนให้คนเป็นคนดีและประพฤติตนได้อย่างถูกต้องเหมาะสมในสังคมนั่นเองค่ะ สอนให้นำความรู้ไปใช้ในการประกอบชีวิตประจำวัน และให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงบทนี้กัน โครงบทนี้นะ สนิมเหล็ก สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนกร่อนกร่ำ บาปเกินแต่ตนคนเป็นบาป บาปย่อมทำโทษซ้ำใส่ผู้บาปเอง จากโครงบทนี้นะคะนะ เป็นโคลงโลกนิติสอนให้รู้จักความดีความชั่ว สอนให้คนทำความดี การที่เราได้รับผลอย่างไรย่อมมีเหตุจากการกระทำของตนทั้งสิ้น ผู้ทำดีก็ย่อมได้ดี ผู้ทำดีย่อมได้รับผลตอบแทนดี ส่วนผู้ที่ทำชั่ว ผลที่เกิดจากการทำชั่วนั้น ย่อมกัดกร่อนนะ ย่อมกัดกร่อนใจ ย่อมกัดกร่อนจิตใจ ซึ่งเปรียบเสมือนได้กับสนิมเหล็ก สนิมที่มันกัดกร่อนเนื้อเหล็ก จนกร่อนนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ส่วนผู้คน ส่วนคนที่ทำชั่วหรือผู้ทำชั่ว ผลที่เกิดจากการทำชั่วนั้น ย่อมกัดกร่อนใจ ซึ่งเปรียบได้กับสนิม สนิมนะที่มันกัดกร่อนเนื้อเหล็กให้ผุพังไป นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกรอีกบทหนึ่งนะ เออ มาดูโครงอีกบทหนึ่งนะคะ ขอโทษนะ โคลงโลกนิติอีกหนึ่งบทนะคะ ที่ยังมุ่งสอนให้คนทำความดีนะ อ่านพร้อมครูนะ โคควายวายชีพได้ เขาหนัง เป็นสิ่ง เป็นอันยังอยู่ไซ คนเด็ดดับสูญสังขารร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี ก็คือว่า โคลงโลกนิติบทนี้กล่าวถึงความดีความชั่ว ไว้ในอีกบทหนึ่งเลยทีเดียว สังเกตนะ น้องๆทุกคน วัวควายเนี่ย นะคะ เมื่อมันตายหรือมันสิ้นชีพนะคะ แล้วมันยังมีอะไรคะ มีเขา มีหนังที่เป็นประโยชน์ ส่วนทำไมเอ่ย คนเรา ส่วนคนเรานะคะ ส่วนคนเนี่ยนะ เมื่อสิ้นชีวิตนะคะ คือดับสูญไปเนี่ย คงเหลือแต่เกียรติยศ ก็คือชื่อเสียง แต่และคงเหลือแต่เกียรติยศชื่อเสียง และความดีความชั่ว ให้คนได้จดจำไว้เท่านั้นเอง นะ อืม อีกรอบหนึ่งนะ คือโคลงโลกนิติบทเนี้ย สอนให้คนทำดี นะคะ กล่าวถึงความดีความชั่ว นะ คือวัวควายเนี่ย โคแปลว่าวัวนะคะ วัวควายเนี่ย เมื่อมันตายลงคือวายชีพ มันยังเหลือเขาเหลือหนังไว้เป็นประโยชน์อีกอะ ส่วนคนนะนะคะ เมื่อตายไปแล้ว คงเหลือแต่อะไร เหลือแต่ชื่อเสียงเกียรติยศ และความดีความชั่วให้คนนั้นได้จดจำนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้เป็นคลิปแรก